จะพาไปดูการแข่งขันมอไซค์พ่วงข้างเรซซิ่งชิงแชมป์โลก
คุณคะฝุ่นตลบอบอวนเลย
ก็ขับกันเร็วใช่ไหม
เฮ้อติดลมอยู่
ว้า
ล้อฟรีใช่นะ
เอาก็ตามชื่อการแข่งขันจริงๆเขามีอีกชื่อหนึ่งนะคุณเคยดูมอไซค์มอเตอร์ครอสไหม
ชื่อว่า
อ่า
ไอ้พวกแข่งขันรถ
วิบากเหรอ
จักรยานยนต์วิบาก
ค่ะ
เออ
ส่วนเนี่ยรถพ่วงข้างลำบาก
โอ้โห
ค่ะ
บากเหมือนกัน
ก็คืออันนั้นวิบากแต่อันเนี้ยลำบาก
เออ
ลำบากมากครับ
เลอะเทอะเปรอะเปื้อน
ไม่ง่ายนะครับ
จริง
การแข่งขันเนี่ยเขาจัดขึ้นที่บ้านหนองเม็กตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
จ้ะ
ชื่อการแข่งขันจริงๆนะชื่อการแข่งขันมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ค่ะ
ชาวบ้านในตำบลเขาร่วมกันแข่งทั้งหมดแปดทีมฮะกติกาก็ให้รถพ่วงข้างหนึ่งคันเนี่ยต้องมีสมาชิกลงแข่งขันสองคนนะ
ค่ะ
แข่งในระยะทางสี่ร้อยเมตรไปและกลับ
เออ
ไปแล้วไม่กลับเลยได้ไหม
ก็มีบ้างบางคัน
โอ้โห
ท้อใจขอไปครึ่งทางแล้วพอซ้ำนี่
จ้ะ
ก็มีเหมือนกัน
เออ
เขาบอกว่าหากพ่วงข้างคันไหนติดลมต้องให้เพื่อนที่นั่งข้างมานั่นแหละ
เออ
ช่วย
นั่นไงเหตุผลว่าทำไมต้องมากันสองคน
อ๋
อ๋อ
มาคนเดียวเดี๋ยวไปไม่ถึง
อ
ค่ะ
ค่ะ
ต่างคนต่างก็เชียร์กันสนุกสนานนะฮะสำหรับใครที่มาร่วมด้วยช่วยกันดูช่วยกันเชียร์ส่วนคนแข่งก็อย่างที่เห็นฮะ
อืม
โอ้โห
ลำบากค่ะ
ลำบากฮะ
ค่ะ
แต่ลำบากในคราวนี้ก็คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ชนะเลิศนะครับ
อ่าเขามีของรางวัลเหรอ
ถูกต้องฮะได้รับเงินสดไป สามพัน บาทนะ
โอ้
งานนี้เขาจัดขึ้นเพราะมีเหตุผล
อืมยังไง
อ่า
ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็ว่ากันไปและสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนคุณดูสิ
จ้ะ อืม
มอไซค์พ่วงข้างเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยขับขับอยู่เนี่ยแล้วข้างๆเหมือนมีเจ็ตสกีด้วย
ใช่ใช่
โอ้แล้วเห็น
โอ้
เผื่อตกน้ำ
บอกว่า เออไม่แน่ใจเผื่อตกน้ำแล้วเจ็ตสกีไปรับหรือยังไง
อาจจะเป็นการแข่งขันต่อไปหรือเปล่า
ต่อไปเดี๋ยวเขาคงจะมีมอไซค์พ่วงข้างแข่งกับเจ็ตสกี
โอ้โห
ฮะ
เอ้ามันต้องสุดๆเป็นไปเลย
ฮะ
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะ
เป็นการ ยังไง
เปลี่ยนล้อเฮ้ย
เออ
ไม่น่าจะไหวนั่นแหละล้อแค่นี้
ดิฉันโอ้ยโอ้
โอ้โหบินบินไปแล้ว
ย โอ้ดิฟดิฟเมื่อกี้
โอ้โห
ให้ดูอะไรแปลกๆแบบนี้เพราะบอกตรงในโลกใบนี้ก็แทบไม่มีอะไรแบบนี้ให้เห็น
เออ เอาเอาเอา มีในประเทศไทย
รู้ยังทำไมมีเจ็ตสกีเมื่อกี้จะพุ่งตกน้ำอยู่แล้วนะโอ้ยเอามาให้ดูสีสันสนุกสนาน
ใช่ไหม